นี่ตัว
ตัวไหนตัวไหน
มอมะ
มอมาคือ
งอ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือใบไปรอลิงไต่ราว วแหวนวงยาวสตรายเงียบเหงา
วอแหวน
สตรายเงียบเหงา รอจุฬาภาพยอง มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เอาดี
เรือใบไปโรลิงไต่ราว
วัน
วอแหวน
วแหวนวงยาวสตรายเงียบเหงา
สอสลา
ๆก็ตักเลย
สอสลาเงียบเหงา
สละ
สอสลาเงียบเหงา
สตรายเงียบเหงา
เราไป
โอ้อ่างเงี้ยงอ
ยัง
ลอลิงไต่ราว
ยอม
เดี๋ยว ยอมมาเลย
เก่ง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 
สามรอบแล้ว
เรือไปไปโรลิงไต่ราว
อุ้ย อีกรอบนึงอีกรอบนึงบ่แม่น
วแหวนวงยาวสตรายเงียบเหงา
เอาตักด้วยนะ
ตะวันตักหมุนหัน
เอามอดมอดมอดเอามอดมากันน่ะมอดว่ากันน่ะ เอามอดมากันเอามอมา
มาคือก็ยักษ์คือไงแล้วเนี่ยไปไปแล้วลิงไปแล้วบอกแหวนลูกยาวเธอได้แล้ว
หมด
ก็สีหนวดเงา
ตอนนี้จี
มันเก่งกว่าเลยนึกว่าซีน่ะโง่ มันเก่งกว่าเลยนึกว่าซีน่ะเดี๋ยวซีน่ะ
เริ่ม
มากักยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือไปไปรอลิงไต่ราว
เรือไปไปเราเลยตายแล้ว
พอแหวนวงยาวสตรายเงียบเหงาทะลุสีหนวดยาว
บ่แม่น สอสลายเงียบเหงา สอเสือ
ยับตาย
รอเสือใจกล้า
สอเสือดาวก็นวง สอเสือใจ
น้องเป็นหรอกวิ น้องเป็นล้อ ยอม
ก็ใช่
เออเออเมียนี่ได้เสือใจกล้าเนาะ เสือใจกล้าแมันวะ เสือใจกล้า
ยอมกันกี่รอบยอมกันกี่รอบยอมกันกี่รอบ
เสือใจกล้า
โอ้ย
ยอมกันกี่รอบ
เราเมียนสอนเสือใจกล้า
จอบ
เสือเสือดาวคะนอง
อ๋อยิบ
หอหีบหอหีบใส่ผ้า
เออรอจุฬา
เรากีฬาผ้าประหยองออ่างยังนองฮอละหูกตาสวด ของเราครบแล้วเมียน
ถึงแล้ว ขอควาย
ควายก็ราววนขึงขังกระกังข้างฝางูใจก้าวใจใจดีจริงดีรัง
สอช้าง
รามตี
สอช้างเลย สอช้าง
ช้างช้างรามตีตัว
โอ้ยสอช้างวิ่งหนี
ผิดอีกแล้ว
สอช้างวิ่งหนี
ซอสิงตีรัง
สอช้าง
ซอช้างวิ่งหนี
สอโซ่
ซอโซ่รามตี
ซอกระเซอ
คู่กัน
ยอผู้หญิง
โสภา
รอชาดา
หวมพัน
รอปาตัก
ขุนนั้น
รอฐานเขามารอง ทางทางมุนโท
หน้าขาว
ทอโบเท่า
เดินย่อง
นอนเอ็น
เข้านา
นอนเนนเข้านา
นอนเอ็นไม่มอง นอนเอ็นไม่มอง เอาไหมเอาไหมจบ เราเด็กต้องนิมนต์
เราเหล็กตั้งนิมนต์ ตะเตาหลังตุง พอผาทนทาน
โอ้ย
ฟ้าตรงฟาน บอกกับบุเป็น